Good morning, good evening, Merry Christmas to everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน ที่สุภลักษณ์และลุงจรยังอยู่ที่เมืองเอมเบโรรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลียอยู่ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวของ Trish ค่ะ นั่นคือรูบี้และ daddy ค่ะคือน้องรูบี้เคยไปเที่ยวที่บ้านสุภาลักษณ์ที่เมืองไทยมาเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ตอนเธออายุเจ็ดขวบ ตอนนี้เธออายุได้สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ Merry Merry Christmas to you.
What a pain.
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะวันคริสต์มาสค่ะตอนสิบเอ็ดนาฬิกา
Oh my gosh.
ครอบครัวของ Trish ค่ะ
Okay, throw it on the ground, the dogs can play with it.
หลาน ชายหลาน สาวลูกสาวลูกเอ่อเขยก็มาเยี่ยม Trish ที่บ้านค่ะ แล้วก็นำกล่องของขวัญนำอาหารมารับประทานร่วมกันค่ะ เราจะเปิดกล่องของขวัญก่อนรับประทานอาหารค่ะ ทุกคนดีใจสำหรับของขวัญที่ได้รับค่ะ โดยเฉพาะน้องมอร์แกนค่ะ เขามีความสุขกับของขวัญของเขามากๆเลยค่ะ เราจะเรียกเขาสั้นๆว่าโหมดค่ะ
It was really easy. It's just cabbage, carrot.
Oh, not anybody.
I, I don't have any home. You want pork or lamb?
Pork or
Yeah, pork mate. I have the lamb. Just, just get some. Are you going over the red rock?
Okay, good.
You're complaining as well. That's wonder grilling. You're as good. What is it? You're a good what?
When like the sharks are like, I haven't seen it, sorry.
น้องรูบี้เป็นคนร่าเริงค่ะ
Now they are roaming again.
เป็นครอบครัวที่ยังยังเยาว์อยู่ค่ะ น้องรูบี้ลูกสาวคนโตอายุสิบเจ็ดแล้วก็น้องฟินอายุสิบห้าแล้วก็น้องโมแกนหรือน้องโหมดอายุสิบสี่ค่ะนะน้องน้องฟินกับน้องรูบี้ค่ะ นะอันนั้นก็คือน้องฟรีนกับแกนมาค่ะ
You very much, Grandma.
Trish เป็นคุณยายค่ะ
Thank you. Thank you.
Merry Christmas.
Yeah. Yes, that's it. You, Jesse.
Uh, no, tomorrow.
เป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าประทับใจค่ะ
Tomorrow morning. We're gonna go sleep.
สุภลักษณ์และลุงจอรู้สึกภูมิใจ
Uh-huh.
กับครอบครัวของทริชและประทับใจ
Have a rest.
Phil wants to watch National Lampoon's Christmas
มากๆ ค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันคริสต์มาสของปีนี้ค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ สุภาลักษณ์ก็จะทำคลิป
Bye again. Come back to Thailand.
ต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
Nothing in here. Ah, lovely. Oh, L. L. Yes, it's the L. Yeah.
นี่ก็คือการที่เราได้มาสัมผัสได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของชาวตะวันตกนะคะ ประเทศออสเตรเลียจะแปลกกว่าคริสต์มาสที่อื่นค่ะ เพราะเป็นช่วง
Bye bye.
ฤดูร้อนค่ะ ที่อื่นนี่จะมีหิมะตก แต่ที่นี่นี่อากาศร้อนค่ะ เพราะเราอยู่ในซีกโลกใต้ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุข และก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ